สาหร่ายเกลียวทอง GD1 สุดยอดอาหารแห่งอนาคตที่ค้นพบโดยคนไทย สาหร่ายเกลียวทอง GD1 อุดมไปด้วยโปรตีนที่มากกว่าเนื้อสัตว์ถึง 4 เท่า ได้รับแร่ธาตุ 10 ชนิด และวิตามินต่างๆ อีกมากมาย แล้วยังมีสารสีพิเศษ ซึ่งประกอบไปด้วย ไฟโตไซยานีน หรือสารสีน้ำเงิน คลอโรฟิล หรือสารสีเขียว แคโรทีนอยด์หรือสารสีส้ม
ไอ้แก้วสีเขียวเนี่ยครับคือสไปรูลิน่าทั่วไป
อ่ะคะ
นะครับมันจะเป็นสีเขียวล้วนๆเลยแต่พอเป็น
อ๋อคลอโรฟิลเต็มเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับแต่พอเป็นสาหร่ายเกลียวทองจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเขียวแกมน้ำเงินแล้วอาจารย์จะเห็นว่ามันจะมีสีส้มๆลอยอยู่
เหมือนเป็นทอง
ใช่ครับจริงๆแล้วมันคือสารสีที่อยู่ข้างในมันมีทั้งคลอโรฟิลที่อยู่ข้างใน
ค่ะ
นะครับมีทั้งสารสีน้ำเงินที่เรียกไฟโตไซยานินซึ่งอันเนี้ยช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ดีมาก
ค่ะ แก่ช้าว่างั้นเถอะ
ใช่ครับอีกอันหนึ่งที่สีส้มอย่างที่เรารู้จักกันอยู่ก็คือเบต้าแคโรทีนที่อยู่ในแครอท
และการเลี้ยงแบบ monoculture คือการเลี้ยงโดยตรวจสอบคุณภาพอยู่ตลอดเวลา หากไม่ได้มาตรฐานจะต้องทิ้งทั้งบ่อเพื่อให้ได้คุณภาพที่สูงที่สุด ได้รับการรับรองจาก UN FAO FDA WHO และยังได้รับเครื่องหมายฮาลาลอีกด้วย ด้วยสารอาหารที่ได้จากสาหร่ายเกลียวทอง รวมไปถึงคุณภาพในการผลิต จึงทำให้ทาง UN ประกาศว่าสาหร่ายเกลียวทองนั้น เป็นอาหารแห่งโลกอนาคตที่ดีที่สุด โปรโมชั่นตอนนี้